สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนัก ประจำวันพฤหัสบดีที่ 13 มกราคม พุทธศักราช 2565 ค่ะ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ และจังหวัดแม่ฮ่องสอน วันนี้เวลา 9:31 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปทรงติดตามการดำเนินงานโครงการพัฒนาเด็กและเยาวชน ในถิ่นทุรกันดารตามพระราชดำริ ณ ศูนย์การเรียนชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวง บ้านเลอะกรา ตำบลแม่ตื่น อำเภออมก๋อย จังหวัดเชียงใหม่ พื้นที่รับผิดชอบของสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย หรือกศน.ภาคเหนือ ซึ่งได้สนองงานโครงการตามพระราชดำริ อาทิพัฒนาศักยภาพของครูในพื้นที่ทรงงาน ให้มีความรู้ความสามารถและทักษะในการจัดกระบวนการเรียนรู้ พัฒนาระบบโปรแกรมฐานข้อมูลสารสนเทศของศูนย์การเรียนชุมชนชาวไทยภูเขา กศน.ภาคเหนือได้ดำเนินงานตามพระราชกระแส ในการให้อนุรักษ์การเล่นดนตรีเตนากูของชาวไทยภูเขาเผ่ากะเหรี่ยงที่ใช้เล่นในงานปีใหม่เกี้ยวพาราสีเล่านิทานสอนใจ โดยได้ศึกษาดนตรีเตนากูกับภูมิปัญญาชาวบ้านในอำเภออมก๋อยและจัดทำเป็นแผ่นวิดีทัศน์แจกให้กับสถานศึกษาต่างๆ รวมทั้งเผยแพร่ผ่านสื่อออนไลน์ ปัจจุบันทายาทของภูมิปัญญาชาวบ้านยังได้พัฒนาเครื่องดนตรีเตนากูให้สามารถเล่นร่วมกับดนตรีสากลได้ด้วย นอกจากนี้ยังส่งเสริมให้นักเรียนฝึกทอผ้าลายพื้นเมืองได้แก่ลายลูกลานลายตาแมวป่าลายเถาวัลย์และลายน้ำไหลโดยทรงรับซื้อผ้าทอผลงานของชาวบ้านและนักเรียนเพื่อไปวางจำหน่ายที่ร้านภูฟ้า โอกาสนี้ทอดพระเนตรการจัดการเรียนการสอนวิชาภาษาไทยระดับประถมศึกษาใช้เพลงเป็นสื่อการสอนและการจัดการสอบศึกษาสำหรับผู้ใหญ่หลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานโครงงานพัฒนาผู้เรียน ด้านโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวันมีผลผลิตไม่เพียงพอทางศูนย์การเรียนได้ซื้อวัตถุดิบจากชุมชนมาประกอบอาหารให้นักเรียน โดยมีกรมส่งเสริมการเกษตรสนับสนุนกิจกรรมถ่ายทอดความรู้ด้านการเกษตรให้แก่ครูนักเรียนพร้อมกับสนับสนุนเมล็ดพันธุ์และอุปกรณ์ และกรมปศุสัตว์สนับสนุนไก่พื้นเมืองไก่พันธุ์ไข่เป็นต้น ส่วนกรมประมงสนับสนุนลูกพันธุ์ปลาดุกอุยเทศและอาหารปลา ราษฎรในหมู่บ้านที่เข้าเกณฑ์การรับวัคซีนโควิด -19 มีจำนวน 96 คนและได้รับการฉีดวัคซีนแล้วทุกคน โอกาสนี้ผู้แทนบริษัท Global Power Synergy จำกัดมหาชนกราบบังคมทูลรายงานการดำเนินงานโครงการติดตั้งระบบไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์แก่สถานบริการสาธารณสุขในอำเภออมก๋อย ซึ่งศูนย์การเรียนชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวงบ้านเลอะกรา และในหมู่บ้านยังไม่มีไฟฟ้าใช้ต้องใช้พลังงานแสงอาทิตย์แต่แบตเตอรี่เสียบ่อยทำให้ชาวบ้านขาดแคลนไฟฟ้า ในการนี้มีพระราชดำรัสให้ผู้เกี่ยวข้องฝึกอบรมชาวบ้านและครู ให้มีความรู้ความเข้าใจในการใช้แบตเตอรี่และการดูแลรักษา จากนั้นทอดพระเนตรการดำเนินงานโครงการสร้างป่าสร้างรายได้ตามพระราชดำริอำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่ที่เริ่มดำเนินโครงการเมื่อปี 2559 ปัจจุบันมีสมาชิก 972 คน พื้นที่ดำเนินการ 4,120 ไร่ มีพันไม้อาทิไม้สัก ประดู่ พะยูง และมะค่าโมง โดยมีศูนย์เรียนรู้การพัฒนาอมก๋อยอันเนื่องมาจากพระราชดำริได้เข้าไปช่วยฝึกอบรมกลุ่มเกษตรกรบ้านทุ่งงิ้วในหลักสูตรการเก็บหาของป่าอย่างยั่งยืนส่งผลให้ในปี 2564 ชาวบ้านสามารถรวมกลุ่มกันจำนวน 10 คนทำมะขามป้อมตากแห้งส่งขายให้แก่ศูนย์เรียนรู้การพัฒนาอมก๋อยเพื่อขายต่อให้กับบริษัททำสมุนไพรได้จำนวน 4 ตันสร้างรายได้ให้กับกลุ่มกว่า 200,000 บาท นอกจากนี้ยังอบรมหลักสูตรการดูแลบำรุงรักษาต้นกาแฟควบคุมโรคแมลงศัตรูพืชการตัดแต่งต้นกาแฟและการแปรรูปกาแฟเชอรี่แบบ dry process แก่เกษตรกรที่ปลูกกาแฟโดยนำเมล็ดกาแฟมาล้างให้สะอาดแล้วตากแดด 20 วันให้แห้งสามารถเพิ่มมูลค่าให้แก่กาแฟมากยิ่งขึ้น
อบรมให้ความรู้เรื่องการเก็บหาของป่ากิโลกรัม คิดเป็นมูลค่า 4,900 บาท
เวลา 11:51 นาทีเสด็จพระราชดำเนินโดยเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่งซึ่งกองบินตำรวจสำนักงานตำรวจแห่งชาติจัดถวายไปยังบ้านศพโขงตำบลแม่สวดอำเภอสบเมยจังหวัดแม่ฮ่องสอน ทรงติดตามการดำเนินงานโครงการตามพระราชดำริที่โรงเรียนล่องแพวิทยาเป็นครั้งที่2โรงเรียนนี้สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกระทรวงศึกษาธิการจัดตั้งขึ้นเป็นทางการในปี 2527 เปิดทำการสอนแก่เด็กด้อยโอกาสบนพื้นที่สูงในเขตรอยต่อ 3 จังหวัดได้แก่จังหวัดแม่ฮ่องสอนจังหวัดเชียงใหม่และจังหวัดตากในระดับชั้นอนุบาลถึงมัธยมศึกษาปีที่ 6 ปัจจุบันมีครู 43 คนมีนักเรียน 674 คนในจำนวนนั้นเป็นนักเรียนบ้านไกลพักนอนที่โรงเรียนจำนวน 486 คนและมีนักเรียนในพระราชานุเคราะห์ที่กำลังศึกษาอยู่ 7 คน โดยโรงเรียนได้ผ่านเกณฑ์การประเมินความพร้อมมาตรการป้องกันโรคโควิด -19 จากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดแม่ฮ่องสอนและเปิดทำการสอนตั้งแต่ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 ด้านการส่งเสริมพัฒนาการนักเรียนระดับชั้นอนุบาล 1-3 และจัดกิจกรรมต่างๆ อาทิ การเล่านิทานเพื่อพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมและกิจกรรมบ้านวิทยาศาสตร์น้อยเพื่อฝึกทักษะการเป็นนักคิดนักสังเกต ด้านการเรียนการสอนระดับชั้นประถมศึกษาตอนต้นมีการจัดทำห้องเรียนกะเหรี่ยงประถมกอกาโมเดลเพื่อแก้ไขปัญหานักเรียนที่อ่านเขียนภาษาไทยไม่ได้โดยให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในใบงาน และเปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์ก่อนหลังโดยใช้ชุดฝึกประสบการณ์มีพี่ระดับประถมศึกษาตอนปลายมาเป็นพี่เลี้ยงช่วยสอนน้องส่วนกิจกรรมภาษาไทยผู้ใหญ่บนพื้นที่สูงได้จัดอบรมให้นักเรียนกล้าแสดงออกและปลูกฝังการเป็นครูโดยการให้ทำภารกิจกลับไปสอนพื้นฐานภาษาไทยในชีวิตประจำวันภายในครอบครัวเช่นการไปพบแพทย์และการติดต่อราชการเป็นการทบทวนความรู้เสริมความเข้าใจสร้างความภาคภูมิใจได้เป็นอย่างดี ด้านกิจกรรมห้องสมุดได้จัดกิจกรรมรักการอ่านแก่นักเรียนซึ่งส่วนใหญ่สนใจหนังสือนิทานและการ์ตูนจึงส่งเสริมการอ่านด้วยการให้รวมกลุ่มโดยรุ่นพี่นำนิทานมาเล่าหน้าเสาธงทุกวันจันทร์ อีกทั้งให้จัดทำและออกแบบวาดภาพหนังสือเล่มเล็กโดยเลือกเรื่องที่สนใจมาสร้างเป็นรูปเล่มเพื่อฝึกการแบ่งงานความสามัคคีคิดวิเคราะห์และความคิดสร้างสรรค์ ส่วนกิจกรรมทักษะวิชาชีพได้ฝึกทักษะอาชีพตามความชอบและการอนุรักษ์วัฒนธรรมภูมิปัญญาประจำถิ่นเช่นการทอผ้ากะเหรี่ยงการแปรรูปผ้าการทำเบเกอรี่ปูนปั้นลายไม้งานซ่อมเครื่องยนต์ขนาดเล็กและเกษตรกรรม ซึ่งกิจกรรมเหล่านั้นช่วยให้นักเรียนมีความรู้ความชำนาญ สามารถนำไปใช้ได้ในชีวิตจริง เป็นการสร้างรายได้ระหว่างเรียนด้วย ส่วนห้องเรียนคอมพิวเตอร์โรงเรียนได้รับพระราชทานโทรทัศน์และชุดอุปกรณ์รับสัญญาณดาวเทียมเพื่อใช้ในการศึกษา ซึ่งบริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชนได้น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายเพื่อพระราชทานแก่โรงเรียนในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานที่อยู่ในโครงการพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารตามพระราชดำริจำนวน 161 แห่ง ด้านกิจกรรมการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชมีการนำบุกซึ่งเป็นพืชท้องถิ่นมาเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อเพื่อให้นักเรียนเข้าใจคุณสมบัติของสิ่งมีชีวิตความสัมพันธ์โครงสร้างของพืชดังกล่าวเพื่อนำมาขยายพันธุ์อนุรักษ์ไว้ไม่ให้สูญพันธุ์ ทั้งนี้ในช่วงที่ผ่านมากองทัพอากาศร่วมกับศูนย์พัฒนาคุณธรรม 3D เข้าไปจัดกิจกรรมโครงการก้าวตามรอยพ่อสานต่อความดีโดยมีการแนะแนวการศึกษาพัฒนาพื้นที่โรงเรียนและช่วยเหลือเด็กพิการเพื่อให้นักเรียนในถิ่นทุรกันดารได้รับโอกาสทางการศึกษาการสาธารณสุขและการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมรวมทั้งการอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรม สำหรับผลผลิตจากโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวันมีไม่เพียงพอเนื่องจากโรงเรียนมีพื้นที่จำกัดจึงได้จัดหาเพิ่มเติมจากการทำกิจกรรมโครงการเกษตรในโรงเรียนที่ฝึกทักษะอาชีพเกษตรกรรมแก่นักเรียนโดยดำเนินการรับซื้อวัตถุดิบจากท้องตลาดและรับซื้อในท้องถิ่นซึ่งจัดทำในรูปแบบของสหกรณ์ การดำเนินการดังกล่าวเป็นการช่วยเหลือเกษตรกรและยังมีวัตถุดิบในการประกอบอาหารกลางวันที่เพียงพอตลอดทั้งปีอีกด้วย เวลา 15:41 นาทีเสด็จพระราชดำเนินไปยังมูลนิธิขาเทียมในสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ ทรงเป็นประธานการประชุมสามัญประจำปี 2565 ของคณะกรรมการมูลนิธิขาเทียมในสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีโดยมีระเบียบวาระการประชุมอาทิในปี 2564 ได้บริการทำขาเทียมทั้งแบบทำใหม่และให้บริการซ่อมแซมแก่คนพิการทั้งที่สำนักงานมูลนิธิจังหวัดเชียงใหม่และโรงงานทำขาเทียมพระราชทานทั่วประเทศ 94 แห่งรวมจำนวน 3,619 ขา นอกจากนี้ได้ร่วมกับวิทยาลัยเทคนิคเชียงใหม่ผลิตบุคลากรด้านกายอุปกรณ์ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงสาขาช่างเทคนิคกายอุปกรณ์ โดยในปีการศึกษา 2563 มีนักศึกษาสำเร็จการศึกษาจำนวน 14 คนร่วมกับกรมความร่วมมือระหว่างประเทศหรือ TICA กระทรวงการต่างประเทศผลิตบุคลากรทางด้านกายอุปกรณ์เทียมและจัดตั้งโรงงานทำขาเทียมในสาธารณรัฐเซเนกัล และจัดฝึกอบรมช่างเครื่องช่วยคนพิการร่วมกับสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 19 เชียงใหม่ สำหรับมูลนิธิขาเทียมในสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีก่อตั้งขึ้นเมื่อปี 2535 ด้วยทุนจดทะเบียนส่วนพระองค์ของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีและสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์เพื่อจัดทำขาเทียมให้แก่คนพิการขาขาดทุกเชื้อชาติศาสนาโดยไม่คิดมูลค่า
ได้เพียงหนึ่งคนและต้องดำเนินการเช่นเดียวกับคนพิการ แล้วก็การสวมใส่ ชุด
องคมนตรีตรวจเยี่ยมมหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์ผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ วันนี้พลเอกดาพงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรีตรวจเยี่ยมมหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์ผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ของมูลนิธิการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมในพระบรมราชูปถัมภ์ ในการนี้มหาวิทยาลัยราชภัฏได้สรุปแนวทางการยกระดับกระบวนการผลิต ครูฐานสมรรถนะเพื่อสร้างอัตลักษณ์บัณฑิตครูนวัตกรในโลกที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ทั้งยังได้รับฟังแผนการยกระดับคุณภาพการศึกษาจากคณบดีคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์คณะวิทยาการจัดการคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีคณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรมคณะเทคโนโลยีการเกษตรคณะสาธารณสุขวิทยาลัยนวัตกรรมการจัดการและบัณฑิตวิทยาลัยตามลำดับ ภายใต้ยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเพื่อการพัฒนาชุมชนและท้องถิ่นตามแนวพระราชดำริ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นอกจากนี้ได้รับฟังแผนดำเนินการโครงการพัฒนา Soft Skills ด้วยกระบวนการวิศวกรสังคมปี 2565 ที่จะเสริมหนุนให้นักศึกษาทุกคนของมหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์มีสมรรถนะที่ผู้ประกอบการต้องการและสังคมต้องการได้แก่เป็นนักคิดนักสื่อสารนักประสานและนักสร้างนวัตกรรมพร้อมทั้งเปิดโอกาสให้ผู้นำนักศึกษาได้ร่วมอภิปรายถึงแนวทางการปรับตัวรวมทั้งการจัดกิจกรรมพัฒนานักศึกษาเพื่อรองรับต่อสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 องคมนตรีลงนามความร่วมมือโครงการปลูกป่าอย่างมีส่วนร่วมกับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย วันนี้เวลา 10 นาฬิกา ณ อาคารปฏิบัติการ 1 ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรโครงการหลวงชนกาธิเบศรดำริ จังหวัดเชียงใหม่ นายจรัญธดา กรรณสูต องคมนตรี ประธานกรรมการมูลนิธิโครงการหลวง และพลเอกกัมปนาท รุดดิษฐ์ องคมนตรี ประธานกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวง ลงนามความร่วมมือระหว่างโครงการหลวงและการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือกฟผ.
หรือ EGAT ในโครงการปลูกป่าอย่างมีส่วนร่วมโดยมีนายบุญยนิตวงศ์รักมิตรผู้ว่าการการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยร่วมลงนามพระสนองพระราชปณิธานพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงให้ความสำคัญเรื่องการพัฒนาป่าไม้โดยทรงตระหนักถึงความสัมพันธ์เชื่อมโยงของระบบนิเวศในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของราษฎร และการสร้างจิตสำนึกให้รักป่าไม้ร่วมกันเพื่อพัฒนาสู่ต้นแบบพื้นที่เกษตรและป่าไม้ยั่งยืนในชุมชนอย่างมีส่วนร่วมด้วยการดำเนินผลิตกล้าไม้พันธุ์ดีโดยวิธีเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อการขยายพันธุ์ไม้พื้นเมืองพันธุ์พืชเศรษฐกิจเพื่อสนับสนุนการปลูกป่าในพื้นที่โครงการหลวง มีกรอบระยะเวลาความร่วมมือระหว่างปี 2565 ถึงปี 2570 ซึ่งจะเป็นส่วนสำคัญในการพัฒนาชุมชนเข้มแข็งตามปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงให้คนอยู่ร่วมกับป่าได้อย่างยั่งยืนนำมาซึ่งความมั่นคงทั้งทางเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมอย่างแท้จริง ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์จัดพิธีมอบหมวกและประดับเข็มสัญลักษณ์แก่นักศึกษาหลักสูตรพยาบาลศาสตร์บัณฑิตรุ่นที่ 3 และหลักสูตรพยาบาลศาสตร์บัณฑิตสำหรับผู้สำเร็จการศึกษาปริญญาตรีสาขาอื่นรุ่นที่ 1 วันนี้ที่คณะพยาบาลศาสตร์วิทยาลัยวิทยาศาสตร์การแพทย์เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เขตหลักสี่กรุงเทพมหานครศาสตราจารย์นายแพทย์นิธิมหานนท์เลขาธิการราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์พร้อมด้วยรองศาสตราจารย์ดร.ทัศนาบุญทองคณบดีคณะพยาบาลศาสตร์วิทยาลัยวิทยาศาสตร์การแพทย์เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์เป็นประธานในพิธีมอบหมวกและประดับเข็มสัญลักษณ์ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์แก่นักศึกษาหลักสูตรพยาบาลศาสตร์บัณฑิตรุ่นที่ 3 จำนวน 62 คนและนักศึกษาหลักสูตรพยาบาลศาสตร์บัณฑิตสำหรับผู้สำเร็จการศึกษาปริญญาตรีสาขาอื่นรุ่นที่ 1 จำนวน 92 คน โดยจัดตามมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 อย่างเคร่งครัด ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์มีสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงดำรงตำแหน่งประธานราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ซึ่งวิทยาลัยวิทยาศาสตร์การแพทย์เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์เป็นส่วนงานหนึ่งของราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์มีหน้าที่จัดการศึกษาทางด้านแพทยศาสตร์พยาบาลศาสตร์สาธารณสุขศาสตร์วิทยาศาสตร์การแพทย์วิทยาศาสตร์สุขภาพทำการวิจัยและสนับสนุนให้ทำการวิจัยเพื่อสร้างองค์ความรู้ในเรื่องดังกล่าวและให้บริการในการบำบัดรักษาผู้ป่วย สำหรับคณะพยาบาลศาสตร์ วิทยาลัยวิทยาศาสตร์การแพทย์เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์ได้เปิดสอนหลักสูตรพยาบาลศาสตร์บัณฑิตรุ่นแรก เมื่อปีการศึกษา 2560 เพื่อผลิตบัณฑิตที่มีปัญญาควบคู่กับคุณธรรม เป็นนักวิชาการและผู้ประกอบวิชาชีพที่มีทักษะด้านการวิจัย และสร้างสรรค์นวัตกรรม มีความรับผิดชอบต่อตนเอง สังคม เป็นพลเมืองโลกที่ทันสมัย ปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลง และมีอุดมการณ์ประชาธิปไตย เห็นคุณค่าของความเป็นมนุษย์ โดยยึดประโยชน์ของส่วนรวมเป็นที่ตั้ง มีความจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา และสถาบันพระมหากษัตริย์ จบข่าวในพระราชสำนัก ดิฉันสิริสวภาเอกเอี่ยมศิลป์สวัสดีค่ะ